ไม่ว่าขอ
ไหนดมหน่อยดมดอกไม้หน่อย
หอมดอกไม้หน่อย
หอมไหมคะ
หอมดอกไม้หน่อยหอมปะ ในหอมดอกไม้นี้นะแล้ว
ที่ของ ฮะ ที่อัญญาหัวแตกไปแล้วเนี่ย
อัญญามา
เอาออกเลย
เฮ้ย
เอาเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหมมีใครอยู่ปะ
วายโย
เฮ้ย
แล้ว นี่ตก ไป ดึง หมุน ไม่ว่าขอ
ไหนดมหน่อยดมดอกไม้หน่อย
หอมดอกไม้หน่อย
หอมไหมคะ
หอมดอกไม้หน่อยหอมปะ ในหอมดอกไม้นี้นะแล้ว ไม่ใช่อาแอใบไม้ดอกไม้ไง นี่หอมตัวนี้นะหอมตัวนี้นะ
อาฟ้าฟ้า
อาฟ้าฟ้า
ทำไม
เอาใหม่นี่ไม่เอาแล้วเหรอ
อาบิว
เอาลึกเอาแล้วลึกเอาแล้ว มิจฉาชีพมิจฉาชีพขโมย ขโมยทิชชู่เปียก
ยาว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 
อันนี้มันก็ฟิลได้อยู่แล้ว
เฮ้ยอย่ากระเด็นใส่มันเตะ
ทำอะไรเนี่ย อี แล้วน้องพี่ทำอะไรเนี่ย ฮะพี่ทำอะไรครับทำไมมันเลอะอย่างเงี้ยลูก ตกลงพี่ยุหรือพี่ตะ
พี่ตาไปไหน
สนุกไหมน้องพี่ ทรายเนี่ยไม่เอาสิเดี๋ยวมันเข้าแขนลูก ลูกค้าไม่ยกขึ้นมาสูง โอ้ หนูเป็น Sandman เหรอ น้องพีเป็น Sandman เหรอ อยู่เป็น Sandman เหรอ Who are you
น้องพี่แต่มันเป็นสายตาอย่าเล่นอยู่ขึ้น
มันมีกันด้วยนะเพราะว่ามันมีคำแฟนแมนให้เราพี่จะไปกับชาย
ไม่ได้
ว้าว น้ำขึ้นมาสวยมากเลยอะ
แรงด้วย
น้องพี มาเที่ยวสนุกไหม นะมาเที่ยวสนุกไหมครับ ชอบไหม ชอบเหรอ ชอบอะไร พี่ที ว้าว
พี่ทีครับเรามาหาไดโนเสาร์ที่ตุยกันดีกว่า ไม่เอา
พี่ที สไลด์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  สไลด์เลยสไลด์เลย ว้าวดูสิ
ไปถือจี
เย้
ที่อัญญาหัวแตกไปแล้วเนี่ย
อายามา
เอาออกเลย
เฮ้ย เย้ แต่ว่าไม่นั่งไง
มา อายามา
นั่งสินั่ง เออ เก่งลูก อ่ะเร็วเร็วเร็วเอ้ย ไอ้ยาไอ้วะไอ้วะ เฮ้ย one two three แต่ละคน
One two three
วาย ตูดกระเด้ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เป็นอะไรยะ เป็นตูดเหรอลูก อ่ะเร็วหนึ่งสองสาม เอาอะไรอ่ะ
ไอ้วาแล้ว
เอาอยู่ดีกลัวเฉย อะไรอะเราอ่ะ โอ้
มายุเชิญครับ
เอาลงมา
เดินเดินลงไม่ได้แล้ว
เดินกับหมามีอัญญา
เดิน จากมือพี่เสร็จลงมาแล้วเดิน อ่ะเดิน เดินค่ะ
ขย่งด้วย พยา เดินเหรอคะ ไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มงงเริ่มไม่ไหวแล้วอะไรนะ
อาบา
เอาอุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมา
อาบา อาบา
ดูพ่อ
อาบาครับ
bye bye ดิ bye bye อุ้ย
อุ้ยเสียงใครเรียกทางนู้นอ่ะ
อยู่ห้องเขา
นี่น้องพี
เปลี่ยนเสื้อผ้าย่างลูก
bye bye ลูก bye bye
โอเค
พร้อมยัง Are you ready?
พร้อมยัง
สื่อสารแต่ว่า อยู่ไหนกันหนอ
พร้อมหรือยัง
อยู่ไหน
ลงยัง ทำไมไม่ลง
คุยกันแบบชาวบ้านอ่ะ
ทำอะไรอยู่
อ๋อ นี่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 
ลงแล้วยัง
ฮัลโหล
มาไหม
บาย
วันทู
เอา
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหมมีใครอยู่ปะ
วายโย
เฮ้ย
เอาแล้วพี่ลงได้แล้ว
เจ็บก้น สนุกไหมลูก
บีมมาบีมบีมมาเต้นหน่อยบีม
มาเต้นกับเมียเร็ว
อะไร อ่ะ
มันไม่เงยไป มันไม่เงยไป
มันมีแบบ3 วิอะไรเราเต้นตามเรา
เอาสัก10 วิด้วยเต้นตามเอายาวๆอ่ะเผื่อ
เนี่ย60 วินะแต่ว่าตอนเริ่มอ่ะ
อ๋อ60 วิก็1 นาที เอาแค่1 นาทีเอาแบบ
เอาสักที
อย่างเงี้ยแหละเพราะว่าพี่บีมเขาอยู่1 2 3
นี่ตบ
ไป ดึง หมุน หมุนไป หมุนเลยไปเลยเก๊กเลยเก๊กเก๊กเลย
ไปเลย
ไปเลยเลยนี่เลย
เอา
ว่า